สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอขอลงทุนจากเพจสองหมอขอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรีส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตตวิทยาตลาดไปด้วยกันผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงในกลุ่มของ Finance นะครับ หุ้น AIRA นะครับผมหรือว่าบริษัท AIRA Capital Public จำกัดมหาชนนะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับผมโดยหุ้น AIRA นะครับเป็นผู้ประกอบกิจการประเภท Holding Company นะครับ โดยที่เขาประกอบกิจการในหลายรูปแบบไปถือบริษัทย่อยๆนะครับ หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ เรายกตัวอย่างเช่นกลุ่ม Security นะครับ ก็คือกลุ่ม AIRA บริษัท AIRA Security นะครับถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่ากลุ่มที่เป็น Advisory หรือว่ากลุ่มที่ให้คำปรึกษานะครับ เขาก็จะไปถือในนามของกลุ่ม AIRA International Advisory นะครับ สิงคโปร์นะครับผม ก็กลุ่ม Factoring นะครับ ก็ถือโดยกลุ่ม AIRA Factoring นะครับ กลุ่ม Consumer Finance ก็ถือโดยกลุ่ม AIRA and iFu นะครับ กลุ่ม REIT and Property ก็มีนะครับผมก็ถือโดยกลุ่มที่เรียกว่า AIRA Property นะครับ หรือกลุ่ม Aspire วัน นั่นเองนะครับผมมี สอง กลุ่มครับ คือ Aspire วัน Aspire ทู กลุ่มนี้จะถือเป็น AIRA Property อยู่นะครับ ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่ากลุ่ม Leasing กลุ่มปล่อยเช่าก็จะมี AIRA Leasing นะครับ กลุ่ม Foreign Exchange นะครับ ก็มีชื่อว่า Travelex Thailand นะครับผม หรือกลุ่ม Venture Capital นะครับ ก็มีกลุ่มที่ชื่อว่า AIRA Venture Capital หรือกลุ่มที่เป็น Asset Management หรือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเกี่ยวกับเทรดหุ้นนะครับผมก็เป็น AIRA Asset Management นะครับ เป็นกองทุนเป็นหุ้นนะครับผมอ๋อเรียกว่าเขาทำการครบวงจรนะครับ ทั้งในกลุ่มที่ให้ปรึกษา Finance Consumer Finance กลุ่ม REIT Property นะครับ แล้วก็เป็นบลจด้วยนะครับผม ก็ไปดูตัวงบการเงินของเขาเลยครับ งบการเงินพบว่ามีการลดลงครับของรายได้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวกำไรนะครับ เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับผมตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วยกันนะครับ ตัว valuation ถือว่าแรงซื้ออนาคตนะครับ พี อี อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เท่าเกือบร้อยเท่านะครับ แปลผลง่ายๆก็ลงทุนราคานี้นะ เก้าสิบเก้า ปีคืนทุนกันเลยนะครับ ถ้ายังเติบโตได้ประมาณนี้อยู่นะครับ ตัว พี บี บี Book Value ก็ถือว่าแรงนะครับ อยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ เท่าก็แปลผลง่ายๆก็ Book Value เท่านี้ก็ซื้อได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ สาม เท่ากว่าๆนะครับ ตัว ดี อี Ratio ก็ตึงๆ อยู่ที่ หนึ่งจุด ห้าสาม เท่านั่นเองนะครับผมก็คือ ถ้า ดี อี ratio หนี้สินลงทุนสูงกว่าหนึ่งก็ถือว่าสูงนะครับ แต่กลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่ม Finance ด้วยนะครับ ก็อาจจะอนุโลมนะครับผม แต่ตัวยิวผลยังไม่มีมาให้เพราะยังงบยังไม่ค่อยดีนะครับงบยังขาดทุนอยู่นะครับผมก็ต้องไปลุ้นกันยาวๆในกลุ่มของ AIRA นะครับ แต่ถ้าเพื่อนได้ไม่อยากไปประเมินเชิงพื้นฐานกันมากก็ไปเข้าออกเป็นสายเทคนิคตามกราฟได้เลยนะครับ ตัวกราฟ time frame มันเพราะว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเช่นนี้นะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาลงสัญญาณ sell กันยาวๆได้สี่แท่งแล้วนะครับ histogram นะครับ เพื่อจะได้เล่น time frame มันต้องไม่มีของนะครับ ต้องขายไปตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วนะครับผมไปดู time frame week ภาพระยะกลางของเรานะครับ มีการตัดลงครับของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเช่นนี้บ่งชี้ว่าเป็นขาลงกันยาวๆ สัญญาณ sell กันยาวๆในภาพ time frame week นะครับเพื่อจะได้เล่น time frame week ก็ต้องไม่มีของต้องขายไปนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกนะครับผมไปดู time frame day นะครับ time frame day ก็ เหมือนมีสัญญาณกลับตัวของราคานะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำได้ หก แท่งแล้วนะครับบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อได้ หก วันแล้วนะครับ เพื่อนๆ สายเทคนิคก็ต้องเข้าตั้งแต่เขียวแท่งแรกแล้วถือไว้ก่อนนะครับจนกว่าจะมีสัญญาณออกนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ การใช้วินัย Mindset Money Management ทำตาม indicator อย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นและไปตั้งต้นใหม่ได้นะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ